ไม่ได้จ้างมากรีดแต่อย่างใด ขอบคุณครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆขอบคุณนะครับติดเงินด้วยนะครับ ติดดีๆนะระวังเนื้อ ขอบคุณครับขอบคุณฮะ อวยพรนะครับ ให้มาสามร้อยกลับคืนสามล้าน มีความสุขมากๆคิดหวังเสียได้สมความปรารถนาทุกสิ่งคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอยากได้บ้านหลังโตก็ได้อยากได้รถคันไหนก็โดนนะครับขอให้มีความสุขมากๆไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมพอหรือยัง เอาอีกไหม ขอบคุณฮะนะครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับเป็นแคบหมู นะครับทักทายพี่น้องไปไหนกันแล้วจ๊ะ กลับแล้วเหรอ คนไทยไหมเนี่ย ฮัลโหลโอ้ยคนจีนว่ะ คอนเสิร์ตกานต์ ทศนะมีชาวต่างชาติมาดูด้วยนะฮะเอ้าก่อนไปฟังเพลงครับขออนุญาตฝากหนังสักนิดหนึ่งครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ภาพยนตร์เรื่องใหม่ คายหม้อไหนล่ะ ภาพยนตร์ใครเนี่ยคายหม้อคายอ้อ ดูหรือยัง ดูจากไหน อ๋อไปถ่ายรูปด้วยได้เข้าโรงไปดูไหม อ้าว แล้วเมื่อกี้บอกดูนะฮะ ทุกโรงภาพยนตร์ครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ นะครับ ฉายแล้วนะครับพี่น้องฝากอุดหนุนนะครับวงการบันเทิงวงการหมอลำเฮาน้ำนะครับฝากน้ำเด้อดูหรือยัง ยังไม่ดูเดี๋ยวไปดูวันนี้นะรอบเย็นๆมีนะครับผมมีคนอีสานป่ะครับด้านหน้าเวทีครับ โอ้คนอีสานมีนะครับขยับมานั่งได้นะครับผมใครที่ปวดขานะครับรู้สึกว่าเดินช็อปแล้วปวดขาก็มานั่งได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเดินช็อปอาหารให้กับกานต์ ทศนะนะครับเอากลับบ้านไปกินก็ช็อปได้นะครับโอเคนะจ๊ะ พร้อมเต้นไหมจ๊ะมีใครพร้อมเต้นไหม พร้อมนะ สนุกไหมฮะ สนุกนะครับฝั่งทางโน้นสนุกนะฮะเรียนเชิญมาเป็นประธานในพิธีผมเลยครับนะฮะยังว่างสองที่นะมาเป็นประธานได้โซฟาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้กานต์ ทศนะมีพระมาแจกด้วยนะครับ แต่พระของกานต์ ทศนะขลังนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะบางคนอาจจะเอ้ยเอาพระมาจากไหนให้นะฮะเพราะฉะนั้นกานต์ ทศนะเอาพระหลวงปู่ศิลามามอบให้ นะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมเล่นกันเป็นพระรุ่นบันดาลทรัพย์ได้ไปแล้วเนี่ยบันดาลแต่เงินแต่ทองให้อย่างเดียวเลย นะครับผมสีกาไม่บันดาลนะครับ นะฮะบันดาลเงินบันดาลทองอย่างเดียวนะฮะรุ่นนี้ขลังแน่ๆนะครับเดี๋ยวหลังจบเพลงนี้นะครับ เรียกใครอ่ะ อ๋อเชิญอ๋อโอเคนะครับผมนะฮะหลังจากจบเพลงนี้เดี๋ยวเราเล่นกิจกรรมแจกพระกันนะฮะมีคนอกหักไหมครับรังสิต ไม่มีสักคนเลยนะครับผม โอ้ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะนะครับเอาใหม่นะเดี๋ยวถามใหม่นะเดี๋ยวเจ้าภาพดูอยู่เจ้าภาพดูอยู่นะฮะให้ความร่วมมือกันนิดนึงมีคนอกหักไหมครับขอดูมือหน่อยฮะ ถือว่ารักกันจริงนะครับหนึ่งผลงานเพลงนี้เป็นหนึ่งผลงานเพลงช้าๆจากกานต์ ทัศนะครับอสูรกายครับเสียงปรบมือสักหนึ่งที พระไปกอดมาด้วยนะฮะขอบคุณมากๆ ไปคุยกันที่บ้านไหมเรา โอเค มีเหวี่ยงด้วยไม่คุยกับแฟนมานะฮะแล้วถ้าแฟนไม่มาล่ะ คุยไหม โอเค ว่างไหมพี่มาปวดหัวแทนผมสักหน่อยได้ เออนะฮะน่ารักนะครับ เอฟ ซี การน่ารักโอเคนะครับมา พร้อมจะเต้นไหมจ๊ะ นะฮะ พี่น้องด้านไหน อยากอุดหนุนร้านไหนให้การอุดหนุนได้เลยนะครับร้านทองเยอะมากนะครับคุณพี่ครับ นะฮะรอบข้างนี้ เอฟ ซี คนไหนอยากซื้อทองให้การซื้อเลยครับวันนี้นะครับซื้อบาทเท่าไหร่ครับตอนนี้ บาทละห้าหมื่นครับพี่น้องครับ บาทละห้าหมื่นซื้อเลยครับผมหรือว่าถ้าซื้อไม่ไหวครับมันโถด้านหลัง ซื้อเลยครับพี่น้องครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายวันนี้งานวันที่สองนะครับงานมีถึงวันที่ยี่สิบนะฮะมาเดินช้อปปิ้งกันได้ชอบร้านไหนอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายอ่ะวันนี้กานต์ ทศนมีเพลงใหม่มาฝากมีใครรู้ตัวว่าสวยเกินคนไหมครับ มีใครรู้ตัวว่าสวยเกินคนไหมครับ ถามว่าสวยเกินคนไหมร้อยล้านเลยเรตติ้ง อ๋อให้เพลงร้อยล้านนะพร้อมเต้นไหม สวยเกินคนหรือเปล่า คำคมเยอะเหลือเกินหนึ่งผลงานเพลงใหม่จากกานต์ ทศนครับสวยเกินคนเสียงปรบมือดังครับ เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อยเสียงปรบมือกับแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยของกานต์ ทศนด้วยนะฮะ สวัสดีลานะครับน้องสาวนะฮะด้านหน้าเวทีนะครับน้องหนำเตยนะครับชอบแบบนี้ นะครับเมื่อกี้มีอะไรขอเพลงใหม่เหรอ ร้องเพลงใหม่สักนิดหนึ่ง นะฮะเพลงใหม่กับบ้านหลังใหม่ Family Go ครับพี่น้องปล่อยกลางเดือนหน้าสิงหาคมขออนุญาต ร้อง sample ให้กับพี่น้องด้านหน้าเวทีฟังสักนิดหนึ่งนะ ได้ไหมจ๊ะ โอเคฮะอ่ารอลง TikTok อย่างเดียวเลยทีนี้นะฮะ ชื่อเพลงว่าโชคดีที่มีเธอ ยังไม่ได้ร้อง ช็อต feel อีก เพราะว่าฉันมีเธอโชคดีที่ฉันเจอเธอ ที่โอบกอดฉันเสมอแม้จะเรื่องร้ายแค่ไหนเหนือคำว่าขอบคุณคือฉัน จะทำทุกอย่างให้เธอได้เชื่อใจ ชีวิตฉันเกือบเดินหลงทางไปแสนไกล โชคดีแค่ไหนที่มีเธอ โชคดีที่มีเธอครับหนึ่งผลงานเพลงแรกกับบ้านแกรมมี่โกลด์นะฮะเพราะไหม โอเค นี่หลังจากจบเพลงแล้วค่อยบอกเพราะนะฮะยังไม่เออเออเพราะหลายๆเด้อนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายเลยนะครับ
อร่อยมาก เดี๋ยวอยากจะเชิญน้องกานต์ไปลองชิมนะคะ
ครับ ครับ
งานเนี้ยมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกทีนึงแล้ว เป็นไงการหน้าม้าทำงานดีไหม
น่ารักมากๆจะน่ารักกว่านี้ถ้าถอดทองให้
พี่จ้างมาคนละสองร้อย อ่าเจี๊ยบน่ารักมากนี่เจี๊ยบมาจากนู่นเลยนะสมุทรปราการใช่ไหมเจี๊ยบ
ใช่มาไกลมาไกลมาไกลเลย
สองคน อ่าเขาเป็นแฟนคลับที่แสนน่ารักนะคะ นอกจากจะเอาของฝากมาให้ศิลปินแล้ว
ครับ ใช่นี่นี่อยู่นี่
ยังมีของฝากมาให้พี่ด้วย
จริงเหรอครับ
จริงพี่ได้ก่อน
เป็นไรกัญชา
ไม่ใช่ <laughs> อ่าวันนี้ทุกคนมาอยู่ใกล้ๆทำไมอ่ะเขาไปไหนกันอ่ะ
เขาไปถ่ายรูปทางโน้นฮะนะฮะถ่ายถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเลยนะ
อ๋อ นี่เธอขโมยซีนมากเลยขึ้นมาบนเวทีด้วยกันไหมคะ
เออถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน น้องน้องหนำเตยฮะ
เอาน้องหนามเตยอาจารย์หนามเตยขึ้นบนเวทีเลยค่ะมาเร็ว ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวให้หนำเตยถ่ายรูปข้างล่างดีกว่า
เอาข้างล่างเหรอ
ใช่ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะฮะเออถ่ายรูปข้างล่าง
อ่าแต่ที่แน่ๆคือหนามเตยแย่งแฟนคลับกัน
ใช่เดี๋ยวให้รอถ่ายถ่ายรอไปก่อนคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกัน
อ่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปบนเวทีอ่ะทีมงานมาเลยค่ะ
ครับมาเลยฮะ
ร้อนไหมลูกร้อนไหมคะ
ไม่เท่าไหร่ฮะ
ไม่เท่าไหร่เลยสอง
ไม่เท่าไหร่ฮะ
งั้นร้องได้อีกสักชั่วโมงไหม
อะไรนะครับ
อีกสักชั่วโมงร้องได้ไหม
ผมว่าลงไปดีกว่าครับลงไปพักก่อนดีกว่าเริ่มร้อนแล้ว
น่าจะร้อนแหละใส่แจ็คเก็ตหนังด้วยอ่ะ
ครับผม
อ่ะโอเค ทุกคนค่ะ ตกลงทีมงานจะถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายนะครับ
มาขึ้นมาค่ะ
โอเค
ถ่ายไม่ไม่ถ่ายข้างล่าง ถ่ายขึ้นมาข้างบนเลย อ่ะโอเคโอเค
นะโอเคนะครับโอเคนะฮะ อ๋อถ่ายสองคนนี่เหรอ
ฉันก็งงเหมือนกัน เธอไม่ขึ้นมาถ่ายข้างบนเหรอ อ่า อันนี้คือเก็บรูปน้องคนเดียว เก็บรูปส่งงาน แค่นี้อะนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวแฟนคลับนะคะ ใครจะถ่ายรูปกับน้องการการฝากผลงานไว้นิดนึงลูก
ครับ ฝากผลงานด้วยครับตอนนี้เข้าโรงแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
เออ
นะครับ
ได้ข่าวว่าวันนี้ปะวัน
วันนี้ครับวันนี้ฮะ
วันนี้เลยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากนี่นะครับเสร็จจากงานโขง-ชีมูลเนี่ยเดี๋ยวกานต์ ทศนนะครับจะไปเซอร์ไพรส์อยู่โรงหนัง
อืมจริงเหรอ
ที่นี่แหละฟิวเจอร์พาร์คนี่แหละใช่ครับนะครับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสามารถไปพบกันตรงนั้นได้เองนะครับตรงนั้นฮะแล้วก็จะมีนักแสดงมาด้วยนะครับ
อ่า เฮ้ย ถ้างั้น อืม อ๋อ มาครบชุดเลยใช่ไหม
เกือบครบฮะนะฮะแต่ว่าก็ต้องฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกานต์
อืม
ทศนกับบ้านหลังใหม่แกรมมี่โกลด์ชื่อเพลงว่า
ครับ
โชคดีที่มีเธอนะครับ
เอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
นะฮะ เออนะครับฝากด้วยครับกลางเดือนสิงหาคมได้ชมกัน
อ่ะ
แล้วก็กันยายนครับสำหรับละครสงครามหมอลำทางช่องวันสามสิบเอ็ดฝากด้วยทุกๆผลงานของกานต์ ทัศนะครับ
โอเคอ่ะวันนี้ไม่รบกวนเวลาแล้วปรบมือดังๆกานต์ ทศนะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าแฟนคลับจะถ่ายรูปเชิญด้านข้างเลยนะคะน้ำเตยน้ำเตยขโมยซีนมากเลยอ่ะใครเป็นแฟนคลับการถ่ายรูปกับการแฟนคลับน้ำเตย